มาดูกันครับ วันนี้เราอยู่ที่บ้านแดดดีอ่างทองจากเทปที่แล้วเราพูดถึงไมโครกริดอินเวอร์เตอร์ 2,000 วัตต์ by แดดดีไปแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึงสเปคของไมโครกริดตัวนี้กันนะครับ ตัวไมโครกริดตัวนี้รับ DC input นะครับ ในแต่ละพอร์ตเนี่ยได้ถึง 65 โวลต์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการใช้งานแผงโซลาร์เซลล์ไม่ว่าจะรุ่นใหม่รุ่นเก่าสามารถใช้งานได้ มาดูกันต่อครับ MPPT ที่ทำงานได้ดีเนี่ยอยู่ที่ช่วง 16 โวลต์ DC ถึง 60 โวลต์ DC นะครับ และเริ่มสตาร์ททำงานที่ 20 โวลต์ DC นั่นหมายความว่าที่ผมบอกแล้วไงครับว่าแผ่นรุ่นเก่าก็ใช้ได้ แผ่นรุ่นใหม่ก็ใช้ดีนะครับ ไมโครกริดตัวนี้มีพอร์ต input เนี่ยถึง 4 พอร์ต และแต่ละพอร์ตรับกระแสได้ถึง 16 แอมป์และ พิกัด short circuit อยู่ที่ 25 แอมป์นะครับ Maximum Power ของตัวไมโครกริดตัวนี้ทำได้สูงสุดถึง 2,000 วัตต์เลยทีเดียวนะครับ และกระแสที่ปล่อยออกมาให้ใช้งานเนี่ยสูงสุดได้ถึง 8 แอมป์กว่าๆเลยนะครับ ตัวนี้ตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้งานกับ Air Solar Cell แน่นอนครับ AC Output ของไมโครกริดตัวนี้นะครับ ออกมาได้นะครับ 230 ถึง 240 โวลต์ AC เลยทีเดียว ไมโครกริดชุดนี้นะครับ เราจัดเซตมาเราจัดปลั๊กมาด้วยนะครับ มาดูครับปลั๊กที่ให้มาเนี่ยนะครับ จะมีการต่อ 3 สาย AC output ออกไปอย่างนี้ ตัวนี้เราแถมมาให้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เลยเวลาต่อมีลาย neutral และก็ ground นะครับ เมื่อต่อสายเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราสามารถจะนำมาเสียบตรงนี้ได้เลย นะครับ ในการต่อด้าน DC input นะครับ จะมี mark บอกพอร์ตที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 เป็นคู่แบบนี้นะครับ เราสามารถนำสาย DC จากแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยเข้ามาต่อตรงนี้ได้เลย บวกเข้าบวกลบเข้าลบนะครับ แล้วก็จะมี mark ตรงนี้ให้เห็นว่าเป็นสัญลักษณ์ของสายบวกที่มาจากแผง ลบที่มาจากแผง จะเห็นได้ว่าด้าน DC input เนี่ยไม่มีระบบเบรกเกอร์สำหรับ protect ใด ๆ ตรงนี้จึงสร้างความปลอดภัยให้กับการติดตั้ง และงาน maintenance หลังจากนี้ไม่เกิดขึ้นนะครับ เมื่อทำหัว MC4 ถูกต้องและแข็งแรง เนื่องจากการติดตั้งไมโครกริดมีการออกแบบให้ติดตั้งได้หลายรูปแบบ ติดตั้งบนหลังคาอยู่ใต้แผง นะครับ ซึ่งในประเทศไทยมีความร้อนสะสมเรื่องของความร้อนใต้แผง เราจึงสามารถนำไมโครกริดตัวนี้ลงมาติดตั้งด้านล่างได้ เรามีการติดตั้งแบบติดตั้งกับผนังได้ เนื่องจากตัวไมโครกริดเนี่ยได้ IP67 สามารถติดตั้งภายนอกอาคารได้ โดนน้ำโดนฝนได้ไม่ต้องกังวล เราจะมีเบรกเกอร์ AC ในส่วนนี้แถมไปให้ จะอยู่ในตำแหน่งที่ใกล้กับเบรกเกอร์แอร์และพร้อมที่จะต่อใช้งานกับเบรกเกอร์ของแอร์ในการต่อใช้งานร่วมกับแอร์ เดี๋ยวเราจะมีการต่อใช้งานให้ดูนะครับโปรดติดตามในเทปต่อไปนะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับสอบถามเข้ามาครับ 0974141514 หรือเบอร์ช่างเทคนิค 0861322610 หรือจะปักหมุดมาที่บ้านแดดดีอ่างทองเพื่อเข้ามารับชมไมโครกริดที่บ้านแดดดีอ่างทองก็ได้นะครับแล้วพบกันที่บ้านแดดดีอ่างทองครับ